พระที่ร่ำรวยเกินไปขัดหลักศีลและธรรมในพระพุทธศาสนาหรือไม่ พระที่มีทรัพย์สินมากมาย มีเงินฝากธนาคารหลายล้านบาท พระพุทธเจ้าทรงมองการกระทำนี้เช่นไร ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุชื่ออุปนันทศากยบุตรผู้มีชื่อเสียงในเรื่องการสะสมทรัพย์สิน แม้จะบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว เขายังคงยินดีในลาภสักการะและรับทรัพย์สินมากมายจากชาวบ้าน วันหนึ่งเศรษฐีผู้หนึ่งนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหาร และได้ถวายผ้าอันมีค่าแก่สงฆ์ทั้งหมด ตามประเพณีควรแบ่งให้ภิกษุทุกรูปเท่าๆกัน แต่พระอุปนันทะกลับอ้างว่าตนเป็นพระเถระอาวุโส และควรได้รับส่วนแบ่งมากกว่า เมื่อไม่เป็นไปตามที่ต้องการจึงแสดงอาการไม่พอใจอย่างเปิดเผย เมื่อความทราบถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเรียกประชุมสงฆ์และตำหนิพระอุปนันทะตรัสว่าอุปนันทะเธอได้บวชในธรรมวินัยที่เรากล่าวไว้ดีแล้ว แต่ยังคงโลภมากในลาภสักการะไม่รู้จักพอ เธอควรเป็นผู้มักน้อยสันโดษเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์ พระพุทธองค์ทรงเล่าถึงอดีตชาติของพระอุปนันทะที่เคยเป็นนกแขกเต้าโลภมาก จนทำให้ต้นไม้ที่ให้อาหารเขาเหี่ยวแห้งตาย เพราะความโลภที่ไม่รู้จักพอ แล้วจึงทรงบัญญัติสิกขาบทเพิ่มเติมเกี่ยวกับการห้ามภิกษุสะสมทรัพย์สินและของมีค่า พระพุทธองค์ทรงตรัสสรุปว่าภิกษุทั้งหลาย ความโลภในวัตถุและทรัพย์สินเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการบรรลุธรรม เปรียบเสมือนโคลนตมที่ฉุดรั้งผู้ปฏิบัติให้จมอยู่ในวัฏสงสาร